ทุกสิ่งได้ดั่งใจเนื้อที่ชัยพฤกษเกษตรจันทบ,บุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านสาหรับในส่วนของรายการวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับและก็จะมีบริษัทที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราซึ่งก็ได้แก่บริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทชาลีเอสพีซีบริษัท UPL ประเทศไทยจำกัดเดิมนั้นก็คือในส่วนของบริษัทอลิสตาและบริษัทไฮโดรไทยหรือปุ๋ยเรือใบไข่มุก เราได้ดําเนินรายการมาเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับตีนี้ในะแต่และบริษัทนั้นก็จะมีพิธภัณฑ์มากมายหลากหลายที่พินสิกรได้ใช้กันอยู่วันนี้เราจะมาสรุปประเด็นผิพิธภัณฑ์ที่สําคัญสําคัญและเป็นส่วนที่จะนํามาใช้ในช่วงระยะนี้ในกลุ่มของไม้ผลต่างๆเราก็มาเริ่มต้นกับในส่วนของบริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลทางใบก็จะเป็นในส่วนของ น,นูเทค h ไฮเอ็นนูเทคไฮพี P, หรือไฮฟอสฟอรัสสูงแล้วก็โพแทสเซียมสูงนะครับอย่างเช่นนูเทคซูปเคนั่นคือผลิตภัณฑ์ที่นำมาใช้ในการเร่งการเจริญเติบโตคือต้องนําเรียนนะครว่าในส่วนของบริษัทโซตัสนั้นปัจจุบันก็ได้มีการนําเอาในส่วนของปุ๋ยมาเพิ่ม ถ้าเป็นปุ๋ยทางน้ำนะครับก็จะเป็นปุ๋ยไฮเฟิร์สอาจจะมีสูตร25 5อ่า3 11 25หรือ15 14 5 14แล้วก็13 13 13, 13. อันนี้คือผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็นปุ๋ยทางน้ำคือปุ๋ยน้ำที่ไว้ชนพ่นทางใบในส่วนของทางระบบรากก็จะเป็นปุ๋ยฟูจิเทคซึ่งก็มีมากมายหลายสูตร ถือว่าเป็นปุ๋ยที่พินอสกรได้เริ่มนํามาใช้กันในไม้ผลทีนี้ผลิตภัณฑ์ที่อยากจะนําเรียนนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของสารเคมีที่ใช้ในการป้องกันกําจัดศัตรูพืชคือก็จะเป็นคําถามที่พินอตสกอร์ถามว่าแล้วถ้ามันมีทั้งเพลี้ยมีทั้งนอนเราจะใช้ยาตัวไหนในส่วนของโมโนโลิสของบริษัทโซตัสเองก็จะเป็นสารในกลุ่มของอใส่เปิมเที่ยบวกกับ โปรฟิโ o ฟอสคือได้ทั้งเพลี้ยทั้งหนอนโดยเฉพาะในช่วงนี้หลังจากที่ทุเรียนติดผลแล้วนะครับช่วงดอกบานเราก็ไม่ค่อยได้ใช้พอจะมาเจอก็เจอ,เจอหนอนเจอเพลี้ยเราก็เลือกเอาในส่วนของโมโนลิสมีตัวอ e ีบาเมตินเบนโทอตซึ่งได้ทั้งเพลี้ยทั้งหนอนเช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นตัวโซเวนและก็จะมีตัวพิธภัณฑ์ที่เราอาจจะรู้จักกันด e ีเอสโตเกด ถ้าในกลุ่มของเชื้อราก็จะเป็นพวกอเมโกตัวเพียบแป้งเราก็จะมีเทนจูในส่วนของสารตัวอื่นๆอย่างเช่นโอชินก็เป็นไดโนทิฟเรนแล้วก็ทาซิกาเลตนะครับทาซิกาเลตก็จะเป็นไฮแมกซาโซซึ่งเราทราบกันดีว่ามีคำแนะนำอยู่ในส่วนของอตัวฟิสเซียมที่เป็นปัญหาของทุเรียนในเวลานี้ริษัท ต่อมาครับเป็น UPL ประเทศไทยเดิมก็คือบริษัทอลิสตาเดิมซึ่งถ้าเราจะพูดถึงอ,อลิสตานั้นท่านก็จะรู้จักในส่วนของเบลคุดเป็นสารป้องกันกำจัดเชื้อราในเชิงสัมผัสซึ่งต้องใช้ในเวลานี้ครับอิมินโนทารีซิสติสก็เป็นกลุ่มเชื้อราเราเรียกกันง่ายว่าเบลคุดนอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของเอวิโบวกกับ ไตรด็อกดซึ่งเราจะมีสปอตโฆษณาคือในเรื่องของการป้องกันและการกามควบคุมโรคมีซีเลนเป็นทีบูโคโนโซนบวกอะซอกซิสโตวินนี่คือกลุ่มเชื้อราที่สารกําจัดเชื้อราที่เราใช้นะครับแล้วก็ถือว่ามีส่วนสำคัญในส่วนของบริษัท UPL เองนั้นถ้าเราจะดูเรื่องของสารป้องกันกำจัดเพล่ไฟก็จะเป็นโมเรน โมเลนนั้นถือว่าเป็นกลุ่มที่เราใช้และก็ควบคุมเพลี้ยไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่สำคัญสำคัญในช่วงนี้ที่เราใช้กันนอกจากนี้ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของบริษัท UPL นั้นยังมีอีกมากมายนะครับจะเป็นในกลุ่มสารกำจัดวัชพืชหรือจะเป็นในกลุ่มต่างๆซึ่งท่านก็สามารถที่จะสอบถามได้ที่ชัยพฤกษ์ในทุกสาขาประเด็นในส่วนของบริษัท ที่เราอยากจะนำเรียนคือบริษัทชาลี SPC เรารู้จักกันในนามของปุ๋ยชาลีปุ๋ยชาลีเองนั้นก็จะมีในส่วนของปุ๋ยทางระบบน้ำชาลีเฟิร์สฟติปุ๋ยทางใบและก็ยังมีในส่วนของในส่วนของตัวปุ๋ยที่จะมาเร่งคุณภาพเร่งการสุกแก่คือปุ๋ยทางระบบรากรวมถึงในส่วนของบริษัทไฮโดรไทยหรือปุ๋ยเรือใบไข่มุกพี่นักศกรครับ ในส่วนของปุ๋ยเลือใบไข่มุกน,นั้นเราก็คงจะ,ะได้เห็นภาพชัดเจนแล้วนะครับว่าในการใช้ปุ๋ยเลือใบไข่มุกซึ่งก็จะเป็นในส่วนของปุ๋ยเลือใบไข่มุกสูตร16-16-16หรือจะเป็นสูตร1 5 5นะครับ8-24-24 4-16-0-0 15-5-25แล้วก็13-13-21นี่เป็นประเด็นในส่วนของบริษัท ไฮโดรไทจำกัดนะครับที่ได้เป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราซึ่งเรากา็บางบริษัทเราก็ไม่มีสปอร์ตประชาสัมพันธ์นะครับก็ขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้ในการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์สินค้าในแต่ละบริษัทที่ได้เป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราในทุกวันอาทิตย์ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตสารกึมจัด ียใบหนอนชอนใบในมังคุดทุเรียนและไม้ผลทุกชนิดปัญหาลูกลายในมังคุดทุเรียนหนามติดจะหมดไปอาชัยแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตอัตราการใช้หน่อยพลังแรงเต็มสูตรแต่มีประสิทธิภาพกำจัดเสียใบได้อย่างเด็ดขาดมังคุดผิวมันทุเรียนผลสวยผลผลิตขายได้ราคาเพราะช้แจ็กเก็ตแจ็คเก็ตผู้ผลิตคุณภาพจากบริษัทโสตัปสัญลักษณ์ตราทงลุกโลก เกอร์มาพลาสสูตรเปิดตาดอกพืชโตทันใจได้ผลทันตาต้องเกอร์มาพลาสเกอร์มาพลาสช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิดอย่างได้ผลกระตุ้นการเปิดตาดอกเพิ่มผลผลิตฟื้นสภาพต้นหลังการเก็บเกี่ยวหมดปัญหาต้นโสมเกอร์มาพลาสสารายสีเขียวโมรกฏสดจากทะเลเกอร์มาพลาสผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทโซตัส มาแล้วมาแล้วอุยเฟรตีชาลีเฟรดอุยเรดคุณภาพจากประเทศเบนยียมีหลายสูตรให้เลือกสูดแรงต้นชาลีเฟรดสูดสามสิสูตยี่สิบยและสูตยี่สิบเอ็ดยเอ่งโดชาลีเฟรดสิบห้าและสูตสิบห้าสสิบสิบหดแรงผลชาลีเฟรดสูรสิบ 30ตและสูตร6 32 3มามาพร้อมกับฮอร์โมนสูตรเข้มข้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีแดงสูตรแร่งต้นบำรุงต้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีเขียวสูตรแร่งดอกบำรุงผลสินค้าคุณภาพจากบริษัทชาลี SQM ประเทศไทยจำกัดชาลีเฟรดปุ๋ยเกรดดีมีคุณภาพ ใครๆก็บอกว่าปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้งของแท้ต้องเป็นแบบนั่นต้องเป็นแบบนี้แล้วไอ้แบบไหนล่ะที่มันเป็นของแท้ก็แกไปฟังมากก็เลยคิดมากใครเขาจะว่ายังไงไม่ต้องไปสนใจแกไปดูที่กระสอบที่เขาเขียนว่าตราเรือใบไวกิ้งอ่านว่าตราเรือใบไวกิ้งเท่านั้นแหละก็จะได้ปุ๋ยดีๆไปใช้แล้วใช่ถูกอย่างผู้ใหญ่ว่าตราเรือใบไวกิ้งที่ข้างกระสอบ อ่านเป็นอย่างอื่นได้ยังไงก็ต้องอ่านว่าตราเรือใบไวกิ้งตราเรือใบไวกิ้งพูดติดปากคุณภาพติดใจปุ๋ยไขมกุกตราเรือใบไวกิ้งผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไฮโดรไทยในเครือประวิทย์กร โมแลนพลังสีฟ้าออกฤทธิ์เร็วปราบแมลงทั้งปากดูดและปากกัดไม่ว่าจะเป็นแมลงหวีขาวด้วงมัดผักและเตี้ยไฟดูดซึมได้ทั่วถ้งต้นพืชใช้ได้กับทุเรียนมะม่วงส้มลำไยกล้วยไมย้ผักกินใบผักกินผลและข้าวโมแลนคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่นผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก UPL เพิ่มผลผลิตเพื่อกเกษตรกรไทย กรณีมีรายงานว่าเกษตรกรชาวสวนทุเรียนสามารถหยุดการระบาดของเพี้ยปุยฝ้ายได้แล้วด้วยโตกุไทออนเพราะโตกุไทออนเป็นสารเคมีที่ใช้กำจัดเพี้ยแป้งเพี้ยหอยนอนผีเสือ้อและมแมลงอื่นๆได้หลายชนิด โตกุไทออนเป็นสารในกลุ่มน้ำมันชนิดเดียวที่เป็นยาเย็นมีลิ์ตค้างสั้นเพียง15วันจึงพ้นได้ทุกระยะการเจริญเติบโตใช้โตกุไทออนที่อัตรา2 0 0ถึง300ซีซีต่อน้ำ200ลิตรร่วมกับสารจับใบไฮดรอยทุกครั้งเมื่อพบการระบาด โต๊กุ้ไทออนสินค้าดีมีคุณภาพจากบริษัท UPL ประเทศไทยจำกัดหาซื้อได้ที่ร้านเคมีกเกษตรใกล้บ้านท่านครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ครับที่ชัยพฤกษเกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านแต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ในส่วนของบริษัทไฮดโดรไทยหรือปุ๋ยเรือใบไข่มุกนะครับก็จะต้องไปที่ชัยพฤกษกเกษตขุงใชัยพฤกษเกษตรขระยาแล้ะก็ชัยพฤกษเกษตรดราส์สู สารประเด็นสาระในเช้าวันนี้มาจากคำถามจากพิณศักริผู้ปลูกทุเ<อ>รียนนะครับก็คือท่านก็นดูแลจัดการทุเรียนมาทั้งหมดแล้วแต่ณวันนี้เนี่ยดอกทุเรียนมันจับกันเป็นกลุ่มตัวปลอกตัว uh, ยังคงเกาะและก็รัดอยู่ในกลุ่มพินักดิครับคำถามก็คือแล้วมันจะแก้ไขได้อย่างไรเนี่ยตอนนี้เพราะว่าฟังแล้วทุกท่านมันเลยระยะเวลาคือถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ย กอดดอกบานเราก็ทุ่งน้ำหนึ่งครั้งหลังจากดอกบานเราก็ไปเขีดไปตีไปช่วยเขย่าให้เขาร่วงแล้วเราอาจจะต้องดูเรื่องน้ำใช่ไหมครับตอนนี้มันเลยเวลามาแล้วหางแย้ก็ไหม้แล้วดอกมันก็ติดแล้วเราก็ทราบดีว่าเพี้ยไฟมันก็จะระบาดพิ่น้องสกรครับประเด็นนั้นเราต้องเข้าใจว่าถ้าเราจะใช้แรงงานไปนั่งทำนั้นมันเป็นเรื่องที่ทำได้ถ้าทำได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วทำไม่ได้ครับเพราะทำไม่ทันประเด็นนั้นก็จะเป็นคำถามที่น่าสนใจหลายเรื่องทีเดียวผมก็จะประมวลเป็นความรู้เป็นความเข้าใจและเป็นเทคนิคการจัดการคือประการแรกเนี่ยส่วนที่เราต้องเข้าใจคือหลังจากที่ดอกเขาผ่านการบานมาแล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับเราก็จะเห็นในลักษณะผลอ่อนแล้วก็หางแย่ไหมซึ่งในลักษณะ ถ้าไม่มีเลยเนี่ยนะครับก็แสดงว่าที่ผ่านมานั้นกระบวนการจัดการของเราหลังจากดอกบานเขาล่วงลอยทันทีก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ตอนนี้ปัญหาเริ่มมีนะครับก็คือหลายท่านเห็นว่าหางแย้ตอนนี้กำลังร่วงมากทีเดียวซึ่งเดี๋ยวเราจะให้เป็นความรู้ต่อไปประการต่อมาถึงณวันนี้ผ่านมาแล้วหนึ่งสัปดาห์หรือ2ส,สัปดาห์ เราก็จะต้องพบเห็นว่า,าผลอ่อนของทุเรียนนั้นเริ่มพัฒนาเริ่มโตขึ้นส่วนที่มีปลอกเขาก็จะมีปลอกห่อหุ้มปลอกที่ห่อหุ้มเขาก็จะถูกดันให้แตกประเด็นนั้นในส่วนของรุ่นหลังที่บานก็ยังเป็นเต็มไปด้วยกลีบดอกบางครั้งปลอกนั้นอยู่เป็นจำนวนมากคำถามคือแล้วเราจะทำอย่างไรได้บ้าง คำตอบเราลองมาพิจารณาดูนะครับประการแรกสิ่งที่เราทำได้ในลำดับแรกก็คือการขย่าหรือการเขลียเอาในส่วนที่ทำได้ให้เขาล่วงออกมากที่สุดคือบางท่านอาจจะมีเหล็กมีตะขอนะครับไปเกี่ยวซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่เหนียวแล้วแข็งแล้วอาจจะทําไม่ได้ละแต่ถ้าเป็นรุ่นหลังที่เพิ่งบานเราก็สามารถที่จะทำได้ไปขยา่าไปเขียียไปตีนั่นคือลำดับที่หนึ่งดับที่สองครับ เราก็จะต้องใช้แรงงานไปช่วยแกะช่วยเขียร์อันนี้เป็นแรงงานที่เป็นละเอียดที่เราอาจำเป็นที่จะต้องทำถ้ากรณีผลนั้นเขาติดเป็นจำนวนมากเกินไปประการต่อมาการใช้ปัจจัยช่วยการใช้ปัจจัยช่วยที่เราจะไปบำรุงดอก ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนแคลเซียมบูรอนหรือเป็นแคลเซียมเดี่ยวเป็นอะทูนิกเป็นกลุ่มพลังงานจะเป็นคทนโนจะเป็นไบโอสติมูลเลนไซฟ์มิน BK หรือปัจจัยอื่นๆในระหว่างที่เราพ่นไปก็จะมีส่วนส่วนหนึ่งนะครับที่จะไปเร่งผลให้ขยายตัวออกแล้วก็ดันปลอกแตกออกไปหรือว่าเป็นส่วนทำให้ส่วนนี้เปื่อยแล้วก็จะหลุดล่วงง่ายเพียงแต่ว่า ต้องย้ำว่าในกรณีที่เราพ่นไปอย่างแรงเราสามารถทำได้ก็คือพ่นได้ให้เปียกเพียงแต่จะต้องนั่นหมายความว่าเราจะไม่พ่นภายในระยะเวลา5วันหลังจากดอกบานมันจะต้องผ่าน5วันไปแล้วคือ1สัปดาห์ถ้าอย่างนี้เราใช้ปัจจัยไปช่วยกระตุ้นกลับไปสร้างความชื้นให้กับในส่วนของกลุ่มดอกส่วนหนึ่งเขาก็จะหลุดได้ตรงนี้สามารถทำได้ แต่ก็ย้ําว่าในเวลาที่เราพ่นนั้นเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องการปรับหัวพ่นนะครับให้เป็นฝอยอย่าเป็นแรงกระแทกต่อมาในส่วนของสิ่งที่เป็นคำถามก็คือเราเอาน้ำฉีดได้ไหมถ้าในกรณีที่ติดผลแล้วการฉีดน้ำเป็นส่วนหนึ่งที่พอปฏิบัติได้คือเคยมีการทำครับแต่นั่นหมายความว่า ทุเรียนในแปลงนี้ติดผลแล้วแน่นอนแล้วก็ผลเริ่มพัฒนาแล้วปลอกเนี่ยมันค่อนข้างจะยังรัดอยู่กรณีเช่นนี้เราสามารถพ่นน้ำได้เพื่อให้เขาเปื่อยตัวแล้วเราก็ไปช่วยแกะนี่เป็นเป็นประเด็นเทคนิคที่เคยมีงานศึกษาแต่ไม่แนะนำว่าพอดอกบานเสร็จภายในหนึ่งวันสองวันสามวันแล้วเราจะพ่นอันนี้ไม่แนะนำนะครับ ก็มีคำถามน่าสนใจอยู่คำถามหนึ่งคือหมอทุเรียนไอ้ที่หมวกมันไม่หลุดเนี่ยเวลาที่มันเราทำงานไม่ทันจริงๆเนี่ยเราพ่นกำจัดเพลี้ยไฟไปเรื่อยๆมันจะเป็นน้าจีบไหมพี่นักสกรรบผมพยายามที่จะตอบให้เป็นประเด็นที่เราเคยทำงานด้านนี้มาโดยตรงให้เข้าใจว่าการณีปลอกที่มันห่ออยู่ แล้วผลมีการขยายปลอกนั้นกจ็จะแตกออกช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะเห็นกับไปรัดผลอาจจะมีรอยคอดบ้างตรงนี้พอโตขึ้นเขาก็จะคลายตัวเราจะไม่เห็นลองรอยดังนั้นเท่ากับว่า,าทุเรียนในชุดนี้เนี่ยไม่มีเพลี้ยไฟทำลายแต่ถ้าในกรณีที่ปลอกอยู่แล้วมีเพลี้ยไฟทำลายตรงนี้มันก็จะกลายเป็นหนามจีบ ส่วนน้าจีบที่รุนแรงหรือไม่รุนแรงนั้นจะต้องไปบวกกับภาะวะอากาศที่ร้อนแห้งแรงด้วยคือประเด็นนั้นกําลังจะเชื่อมความสัมพันธ์ใ้เห็นว่าเพี้ยไฟเขาไปแค่ดูดกินน้ําเลี้ยงแต่เขาจะรุนแรงได้ก็ต่อเมื่ออากาศร้อนแห้งแรงแล้วพิโนซกรให้น้ําน้อยเพราะฉะนั้นในการให้น้ําในรักษาระดับความชื้นเนี่ยถ้าเป็นการรักษาระดับความชื้นที่ดีความรุนแรงของอาการก้นจีบน้าหัวจีบก็จะลดลง ปลอกที่รัดอยู่เราอาจจะพบความเสียหายบ้างเล็กน้อยผมเคยมีงานศึกษาด้านนี้ครับก็คือ,อเราบีบน้ำให้น้ำน้อยเพื่อต้องการการติดผลปรากฏว่าอากาศที่ร้อนแห้งแล้งเป็นส่วนหนึ่งจนกระทั่งกลายเป็นว่าถึงแม้ว่าเราจะใช้คนไปช่วยแกะปลอกออกมันก็ยังกลายเป็นน้ำจีบอยู่ดีดังนั้นจึงอยากจะฝากไว้ว่าอาการน้าจีบ เป็นส่วนหนึ่งถ้าจะรุนแรงก็คือเกิดจากเพลย์ไฟไปบวกกับสภาวะอากาศร้อนแห้งแล้งเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีการรักษาระดับน้ําที่ดีการพัฒนาผลจเจริญเติบโตผลเบ่งเร็วเขาก็จะดันปลอกแตกออกได้และมีการใช้สารไปสนับสนุนการพัฒนาผลอ่อนส่วนในด้านของเพลย์ไฟเราต้องใช้อยู่แล้วโดยเฉพาะความถี่หลังจากที่ดอกบานแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเองนั้นอยากจะฝากไว้เป็นเป็นมุมมองนะครับในเรื่องของอกรณีการฉัดขาน้ำคือในเวลานี้เนี่ยพินักกรจะเห็นนะครับว่าการพัฒนาของดอกทุเรียนหลังจากดอกบานเนี่ยภายในระยะเวลา1สัปดาห์เราจะเห็นแค่หางแย้ไหมพอเข้าสู่สัปดาห์ที่2เราจะเห็นการติดผลพัฒนาผลชัดเจนละ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ในระยะหางแย้ไหมอยู่ในหนึ่งสัปดาห์หลังดอกบานบางครั้งเราอาจจะไม่เห็นอาการหลุดร่วงเราจะมาเห็นในสัปดาห์ที่สองก็มีและยิ่งในเวลานี้ข่าวสารที่ได้รับมานะครับบอกว่าช่วงนี้หางแย้ร่วงกันมากทีเดียวในประเด็นตรงนี้เนี่ยมีคำแนะนำจากเพื่อนๆชาวสวนหรือจากในโลกของสื่อโซเชียลบอกว่าอดน้ำต้องอดน้ำ สามวันไม่เช่นนั้นเดี๋ยวมันจะล่วงอีกพี่น้กงสกอนครับนั่นไม่ใช่สูตรสำเร็จนะครับการอดน้ำก็เป็นการที่เราทำให้ทุเรียนมีความรู้สึกว่าเขาเครียดแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรณีการล่วงเพราะถ้าท่านอดน้ำไปนานแล้วท่านมาให้น้ำเมื่อเราให้น้ำก็ไปน้ำนั่นแหละครับจะเป็นตัวกระตุ้นหรือตัวกระทุ้งส่งให้เกิดการสลัด เพราะว่าน้ำในต้นขาดเท่ากับพืชขาดแคลเซียมดังนั้นจึงไม่ใช่คำแนะนำที่จะนำมาใช้ในกรณีหางแย่ไหมหรือหางแย่ร่วงสิ่งที่เราควรจะต้องเข้าใจก็คือในระดับตั้งแต่หลังดอกบาน1สัปดาห์ถึง2สัปดาห์รักษาระดับน้ำให้สม่ำเสมอ ไม่ใช่ให้อดแล้วก็กระชากเข้าไปหรือให้มากบ้างให้น้อยบ้างเราจะต้องรักษาระดับความชื้นสม่ำเสมอในเมื่อดินมีความชื้นสม่ำเสมอแคลเซียมในต้นก็ไม่ขาดการหลุดร่วงก็จะไม่เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเราต้องเข้าใจนะครับว่ากรณีหางแย้ที่ร่วงในเวลานี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการไม่ได้รับการผสมเกสรส่วนที่หผลที่ไม่ได้รับการผสมเกสร ก็จะทำการล่วงภายในเวลา1นสัปดาห์ส่วนผลอ่อนผ่านไป2อสัปดาห์ที่ล่วงก็เพราะว่าเขาแข่งขันการจเจริญเติบโตต่อกันดังนั้นก็อยากจะฝากว่าสิ่งที่เราจะต้องรักษาระดับความชื้นของน้ำก็คือใน2อสัปดาห์หลังดอกบานเนี่ยเราจะต้องให้ดินมีความชื้นไม่อดแล้วให้ ให้เขารักษาระดับนี้ไปจนกระทั่งถึง2สัปดาห์หลังจากนั้นเราก็จะใช้เวลาตรงนี้เพิ่มปริมาณน้ำขึ้นไปอย่างช้าๆอาจจะเพิ่มทีละ5นาทีเคยให้25ก็เป็น30 30เป็น35 35เป็น40นาทีอันนี้คือการเพิ่มน้ำในช่วงสัปดาห์ที่2หลังดอกบานแต่เราก็ยังไม่ได้ให้100%นะครับเพราะเดี๋ยวใบอ่อนเขาจะมาเต็มที่เหมือนกันสิ่งที่ สามารถนำมาใช้ในการตรวจดูว่าเราให้น้ำในระดับเพียงพอต่อการเจริญเติบโตหรือไม่พินณสกรอาจจะดูได้จากในด้านของคุณภาพของใบบังเอิญช่วงนี้กระแสลมมันแรงนะครับอากาศก็เย็นเราอาจจะเห็นใบหูในช่วงเช้าแต่ว่าพอพระสัก11โมงเช้าใบาเขาก็จะดีดเด้งขึ้นมาเป็นสดใสนั่นเป็นคำตอบที่หนึ่งว่าเออเราก็ยังสักให้น้ำได้พอดีอยู่ แต่ถ้า11โมงใบยังเหี่ยวหูอยู่ก็แสดงว่าเ,าเราให้น้ำน้อยเกินไปประการต่อมาในส่วนของที่ตำแหน่งของดอกก้านดอกนะครับก้านผลอ่อนในลักษณะตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เราไปสัมผัสเราใช้หลังมือไปผลักไปแกว่งดูถ้าเขานุ่มนุ่มหรือแกว่งไปได้ไปมาเหมือนกับอีตอนก่อนดอกบานนะครับอันนั้นใช่ พราะเราต้องการที่จะให้เขาได้รับความรู้ความเครียดและเขาจะได้ติดผลแต่ณนะวันนี้เนี่ยถ้าเราเอามือไปแกว่งตัวชอบผลอ่อนดูปรากฏว่ามันอ่อนนุ่มกา้านย่นนั่นหมายความว่าเขาขาดน้ำภายในเนื้อเยื่อของเขาเมื่อเขาเป็นเช่นนี้เนี่ยถ้าเราปล่อยทิ้งไปนานกว่านี้แล้วเราให้น้ำเขาจะสลัดทิ้งทันที มีเพื่อนชาวสวนแนะนําว่าต้องอดน้ํานะอันนี้ไม่ใช่เลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการอดน้ํามากเกินไปแล้วขาดแคลนน้ําเมื่อขาดแคลนน้าน้ําในต้นไม่มีเขาก็จะขาดแคลเซียมเมื่อขาดแคลเซียมก็เกิดความเครียดเอเทิลีนเอเทิลีนก็สั่งให้ล่วงเอาเาอย่างนั้นแล้วจะทําไงพอเรามือแกว่งไปเนี่ยมันปรากฏว่าแข็งตึงก้านแข็งนะครับ คือในลักษณะ,ะบางเอิญเนี่ยมันอาจจะมีข้อมูลมาในเชิงที่พิ่นรักสกรได้ยินมาคือถ้ามันแข็งมากมันโค้งออกอนั้นนะน้ำมากต้องถอยน้ําออกพิ่นรักสกรครับอาจจะใช่แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องของความเสียหายในลักษณะเอามือไปผักที่ชอบผลและก้านเขาตึงนั่นหมายความว่าปริมาณน้ำในต้นในชอ่อดเขามีเพียงพอ เขาจะพัฒนาได้เร็วพัฒนาได้เร็วคือผลที่ได้รับการผสมเกสรเขาก็จะเจริญเติบโตเร็วเบ่งเร็วนะครับเร็วว่าสร้างขนาดขึ้นมาอย่างรวดเร็วส่วนผลที่ไม่ได้รับการผสมเกสรก็จะหลุดร่วงไปเพราะว่าผลที่ได้รับการผสมเกสรเขาจะดึงพลังงานจากผลข้างๆมาเลี้ยงมาพัฒนาตัวเองดังนั้นอยากจะสรุปให้ฟังว่าก้านตึงดีกว่าก้านเหี่ยว การยน่นหรือการนิ่มเพราะเขามีน้ําเพียงพอและเขาก็ไม่ขาดแคลเซเพียงแต่ว่าเราอย่าไปเพิ่มระดับน้ําเร็วเกินไปให้รักษาระดับน้ํานี้ไปเรื่อยๆหลังจากดอกบานไปสองสัปดาห์ปัญหาจะไม่เกิดขึ้นในกรณีนี้คือทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ข้อมูลทางในส่วนของผู้ที่มีความรู้ผู้มีประสบการณ์ก็นำมาเล่าสู่กันฟังเป็นการสร้างความสำคัญสร้างจินตนาการสร้างเทคนิคการจัดการแต่ผมย้ำแล้วว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ได้ผิดนะครับไม่ได้ผิดแต่มันไม่เหมาะกับการที่เราจะนำมาใช้ในส่วนของเราในประเด็นที่เรามีการ บริหารจัดการน้ําทางดินเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะไปช่วยให้ส่วนของด้านบนใบเขาจะสดใสขึ้นหรือในตําแหน่งของดอกเองที่มีปลอกมีส่วนห่อหุ้มเขาก็จะเริ่มคลายตัวสาหรับวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกท่านสวัสดีครับ